สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนรูปทรงเลขาคณิตแบบนี้ให้กลายเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ในโปรแกรม Adobe Illustrator กันนะครับ ในขั้นแรกเราก็จะสร้างรูปทรงเลขาคณิตที่มีลักษณะหลายเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องมือในกลุ่ม รูปวาดทรงเลขาคณิต คลิกค้างไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือไปเป็นแบบ Polygon Tool ครับคลิกเมาส์ลงไปที่บริเวณใดๆใน Artboard ที่กรอบโต้ตอบ Polygon เปลี่ยนค่าตัวเลขในช่องไซส์ให้มีจำนวนเท่ากับจำนวนกลีบดอกไม้ที่ต้องการครับ ตรงนี้ผมจะเพิ่มจาก ห้า ไปเป็น เจ็ด นะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค ตอนนี้ก็จะได้รูปทรงเลขาคณิตจำนวน เจ็ด เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมขอปรับขนาดสักเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเส้นขอบสามารถกำหนดได้ตามความต้องการนะครับตอนนี้เส้นขอบรูปเจ็ดเหลี่ยมของผมมีขนาดอยู่ที่ หก พี ที นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ไปที่เมนู Effect ครับ จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Distort and Transform แล้วก็ไปเลือกที่คำสั่ง Pucker and Bloat ครับ ที่กรอบโต้ตอบ Pucker and Bloat ปรับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ตามความต้องการนะครับ เช่นถ้าผมปรับตัวปรับตรงนี้มาทางขวามือมาทาง Bloat ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ลักษณะของรูปร่างจากเดิมเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมทรงเลขาคณิต ก็จะมีลักษณะเป็นรูปดอกไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ ยิ่งเราปรับตัวเลขเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ลักษณะของกลีบดอกไม้ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับว่าต้องการลักษณะของกลีบดอกไม้เป็นอย่างไร ถ้าสมมติปรับตัวปรับมาทางด้าน Toggle นะครับ ก็จะได้ลักษณะของลายเส้นที่ตรงกันข้ามกับลายเส้นที่เราดึงตัวปรับไปทางด้าน Bold ตอนนี้เราต้องการรูปดอกไม้ก็จะดึงกลับไปที่ฝั่ง Bold นะครับ ประมาณนี้ครับ กดปุ่มโอเค ลายเส้นของดอกไม้สามารถปรับแต่งได้อีกเล็กน้อยนะครับ โดยไปปรับที่ stroke ครับ บริเวณนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่คำสั่ง stroke Panel จากนั้นครับ สามารถที่จะปรับในส่วนของ Cap Corner หรือ Align Stroke ได้นะครับ ถ้าผมปรับในส่วนของ Cap Corner หรือแม้แต่ในส่วนของ Align Stroke ไปเป็นค่าอื่นๆ ก็จะเห็นว่าลักษณะของลายเส้นจะเปลี่ยนไปตามลักษณะค่าที่ได้ปรับแต่งไป ดังนั้นตรงนี้เลือกปรับแต่งได้ตามความต้องการ ในกรณีของกลีบดอก ถ้าต้องการปรับแต่งลักษณะของกลีบดอกอีกสักนิดหน่อยก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปคลิกที่เมนู Windows ครับ แล้วเลือกไปที่ Appearance เพื่อเปิดหน้าต่าง Appearance ขึ้นมาใช้งาน บางครั้งบางเครื่องหน้าต่าง Appearance อาจจะถูกฝังหรือใส่ไว้ใน Panel หรือว่าหน้าต่างบริเวณแถวๆนี้นะครับ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้งานสำหรับในส่วนของผมตรงนี้จับแยกออกมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ที่หน้าต่าง Appearance ถ้าต้องการปรับแต่งลักษณะของกลีบดอกไม้ก็สามารถคลิกไปที่ Effect Pucker and Bloat ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ของค่า pucker และก็ bloat เพิ่มเติมได้ตามความต้องการแบบนี้นะครับ ถ้าพอใจแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มโอเคเช่นเดิมครับ หลังจากที่ปรับลักษณะของดอกไม้จนเป็นที่ต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปที่เมนู Object ครับ จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Expand Appearance พอมาถึงตรงนี้วัตถุชิ้นนี้ก็จะกลายเป็นรูปวาดหรือว่า path ที่เราสามารถนำไปใช้งานต่อได้นะครับ โดยตอนนี้นะครับวัตถุจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วน คือส่วนที่เป็นเส้นขอบแล้วก็ส่วนที่เป็นสีพื้น ตอนนี้ทั้งคู่จะถูกรวมเป็นกลุ่มไว้ด้วยกันนะครับ เราสามารถแยกในส่วนของเส้นแล้วก็ในส่วนของพื้นออกจากกันได้ คลิกขวาที่รูปดอกไม้ตัวนี้ครับ จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Ungroup จากนั้นจะสามารถคลิกเลือกไปที่เส้นขอบครับ แล้วก็จะจับแยกเส้นขอบออกไปจากพื้นผิวที่เป็นรูปดอกไม้ได้แบบนี้ ดังนั้นในส่วนของพื้นผิวตรงนี้เมื่อถูกแยกออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปลงเป็นสีพื้น หรือกำหนดลักษณะของ stroke เป็นของตัวเองได้ต่างหาก ในส่วนของเส้นขอบก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถนำไปตกแต่งและก็ลงสีแยกต่างหากได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าในลักษณะของวัตถุที่เป็นเส้นขอบเมื่อนำมาใช้งานก็จะมีลักษณะเป็นเส้นขอบเท่านั้นนะครับ เช่นถ้ากำหนดในส่วนของสีพื้นก็จะได้ลักษณะของเส้นแบบนี้นะครับ ถ้าสลับไปลงเป็นสีเส้น stroke ก็จะได้ลักษณะของลายเส้นแบบนี้ขึ้นมา โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการแปลงรูปร่างที่เป็นทรงเลขาคณิตให้กลายมาเป็นรูปดอกไม้พอเป็นคอนเซปต์สำหรับนำไปประยุกต์ใช้กับวัตถุอื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ